คือเวลาเราฝึกสมาธิใช่ไหมครับแรกๆที่ผมบอกว่าจะเกิดความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวเนี่ยเรียกว่าสติ คือเกิดอารมณ์แบบ การที่เราอยู่กับการลมหายใจแล้วกันเปลี่ยนเป็นลมหายใจมั่งอยู่กับลมหายใจ ถ้าเรารู้สึกถึงแค่เฮ้ยลมหายใจเข้ามันมีลมเข้าไปหายใจออกมันมีลมออกมา เท่าเนี้ยก็ถือว่ามีการระลึกรู้แล้วคือมีสติแล้ว แต่ หากเรารู้สึกไปเรื่อยๆเข้าออกเข้าออกเข้าออกไปสักระยะหนึ่งโดยที่ไม่ขาดช่วง เข้าใจคำว่าไม่ขาดช่วงไหมครับไม่ขาดช่วงก็คือว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ขาดช่วงคือรับรู้ถึงลมหายใจตลอดโดยที่ไม่มีอะไรมาแทรกกลางทำให้การอยู่กับลมหายใจนี้ขาดไป เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าสมาธิ พอเรามีสมาธิมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์เวลาเราไปทำงานอะ เวลาเราโฟกัสกับงานอะมันก็จะอยู่ในนั้น อยู่ในนั้นคือ แต่ก่อนอะเวลาเราทำอะ มันก็จะ มีเรื่องมารบกวนถูกไหมแล้วการที่เราเนี่ยไม่ได้ฝึกสมาธิเลยเนี่ย มันขาดความตั้งมั่น ขาดความตั้งมั่นคือเวลาอยู่ในอารมณ์ของการทำงานเนี่ย เวลามีอะไรมากระทบปุ๊บมันหลุด เข้าใจไหมมันหลุด ก็เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกว่าเวลาเราอยู่กับลมหายใจใช่ไหมสมาธิคือการอยู่กับลมหายใจโดยที่ไม่ขาดสาย รู้ตลอด อ๋อเข้านะออกนะเข้านะออกนะอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆมันเกิดความตั้งมั่นเป็นสมาธิ เวลาไปทำงานปุ๊บทำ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 ถูกไหมสิ่งที่มากระทบเหมือนเดิมแต่ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะว่าเราโฟกัส สิ่งมากระทบหูก็ เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่กับตรงนี้ ก็จะทำให้ คือเวลาเราโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความ enjoy ก็คือเกิดความสุขในการทำงานแล้วกันอยู่กับตรงนั้นได้นานอยู่กับตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบเวลาผ่านไปเร็วเอยอะไรเอยนะครับแล้วก็จะทำให้ คือตรงไปตรงมาเวลาเราโฟกัสอยู่กับสิ่งนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆเนี่ย มันจะเกิดสมาธิใช่ไหมแล้วสมาธิตรงเนี้ย มันก็จะทำให้ก่อให้เกิดความสำเร็จได้โดยง่าย ระยะเวลาจะรวดเร็วขึ้นถูกต้องเพราะว่า ชั่วโมงนึงอะ คนไม่มีสมาธิอะอาจจะทำงานได้แค่ครึ่งชั่วโมง ถูกป่ะแต่คนทำสมาธิเนี่ยแล้วฝึกแล้วก็ทำงานด้วยสมาธิเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในขณะที่คนอื่นใช้เวลาชั่วโมงนึงนะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยให้ฟังนะครับ